ในวันนี้ผมจะพาทุกคนมาดูปูที่กล้ามใหญ่ที่สุดที่ผมเพิ่งเคยเห็นมา แต่ไม่ นี่ครับตัวนี้นะครับกล้ามใหญ่มากเลยนะครับ ถ้าเกิดมันหนีบจมูกพ่อเนี่ยบอกเลยว่าเลือดกำเดาไหล
แล้ว
ครับเพื่อนครับ
มีวิธีการสอนเพื่อนๆยังไง ว่าจับปูต้องจับยังไง
ก็คือ เพื่อนๆถ้าเกิดเจอปูแล้ว เพื่อนๆอย่ารีบที่จะวิ่งเข้าไป แต่เพื่อนๆต้องค่อยๆแล้วก็จากนั้นก็ปั้มขึ้นมาหรือว่าเอามาจากด้านตรงฝั่งนี้ฝั่งซ้ายฝั่งขวาด้านบนหรือว่าข้างล่างเนี่ยครับแต่ก็รีบตัก แต่มีปูบางตัวแอบอยู่ต้องลองดูนะครับถ้าเกิดมีปูตัวไหนคิดเพื่อนๆคิดว่าไม่ ตายแล้วเนี่ยเพื่อนๆก็ลองเอาแหย่ดูเผื่อจะยังไม่ตายนะครับ สำหรับวันนี้นะครับผมก็ไปเจอปูมากมายว่าจะเป็นเช่น รอยรองเท้า ในแม่น้ำก่อนที่จะไปก็เจออีกนะครับเป็นตัวจิ๋วตอนที่กลับมาก็เจอด้วยนะครับ แต่ผมทำสามตัว ขอบคุณครับที่รับชมครับสวัสดีครับ